โย่สวัสดีครับ โย่สวัสดีครับ <laughs> กำลังเช็คเสียงอยู่นะทุกคนสวัสดีทุกคนเลยนะครับ วันนี้จะมาเล่นแป๊บเดียวนะครับเล่นแป๊บเดียว นะก็มีแจกบัตรให้เหมือนเดิมนะครับ สวัสดีครับครูสวัสดีครับ ไม่เคยได้เลยไม่เคยได้เลยเดี๋ยวก็ได้นะครับ นะ บัตรนี้เป็นบัตรทรูมันนี่นะครับนะไม่ใช่บัตรกาลีน่านะครับ นะ ตอนที่แจกหมายเลขนี้ อย่าไปพิมพ์ผิดนะ <laughs> ไปเข้าเว็บกาลีน่า ขอได้ไหมโอ้โหต้องลุ้นเอาครับนะคนอื่นเขาเข้ามาดูเขาก็อยากได้นะครับ เฮ้ยทำไมไม่กดอ่ะกดดิวะ แหมอยากเล่นแล้วอ่ะ เอาวันนี้มี51ใบครับ จะเล่น1รอบเท่านั้นนะครับนะ รอบหนึ่งก็สักประมาณ10 นาทีตายละนะผมเล่นไม่เก่งนะครับ50ครับคามุยครับ รอบก่อนนี้52ใบครับ เอาตัวอะไรดีครับตัวอะไรดี ยอนไม่เอายอนมันบางเกิน ตัว ฟาร์มไม่มีอ่ะ บัต เอาตัวนี้เป็นฟาร์มก็แล้วกัน ตัวนี้เป็น fighter ต้นเกมนะครับนะก็สามารถฟาร์มได้นะ ฟาร์มได้อยากได้เป็นเกาะฟาร์ม เกาะตรงนี้ เอาตัวนี้ก็ฟาร์มนี่หว่า เฮ้ยไม่ทันไม่ทันเอ้ย บุยไม่ทันแล้วอ่ะ แจกขึ้นจอหรือยังครับยังครับนะกำลังเริ่มครับ ยังครับตอนนี้ยังไม่ได้แจกขึ้นจอนะครับนะ เดี๋ยวผมจะ ใช้อีก ID หนึ่งนะครับนุเกม126นะครับ นะ โหยช้ามากเลยเน็ตอะ คราวที่แล้วใครได้2คนอ่ะ ยังมีอยู่นะครับคราวที่แล้ว พิมพ์มาหน่อยครับ เนี่ยต้องมาฟาร์มแย่งเพื่อนอีกแล้วเนี่ย แจกแบบไหนนะครับแจก แบบ หมายเลขเลยครับ
I've known death, so I know how precious life is.
แจกลงเม้นเลยนะครับ ใช่ครับแจกลงเม้น เนี่ยต้องมาแย่งฟาร์มกับเพื่อนอีกเนี่ยโดนด่าหรือเปล่าเนี่ย
Yeah!
ตัวนี้เล่นไม่ค่อยเก่งนะ เฮ้ยเดี๋ยวค้าง
An enemy has been defeated.
One of these days, I'll find my old self.
อย่าค้างแล้วก็อย่าหลุดก็แล้วกัน นะครับ อยาก1-1โอ้โหได้ครับได้นะ เดี๋ยววันหลังนะครับพิมพ์
I've known death, so I know how precious life is.
คอมเมนต์ชื่อตัวละครแอดมาเลยนะครับ
Stick around! One of these days, I'll find my old self.
An ally has been defeated.
I've known death, so I know how precious life is.
50ครับ50ไอรีนมันเสียอย่างหนึ่งนะถ้าไม่เวลา ถ้าไม่มีคนหนุนหลังให้นะครับก็ตายนะครับไอรีน
I've known death, so I know how precious life is.
An ally has been defeated. An ally has been defeated.
เฮ้ยมาแล้วมาแล้ว โอ้โหมากันสองครับ ช่วงนี้ก็ฟาร์มไปก่อนนะครับ
The past is a dream.
เอาเน็ ต
Tomorrow is a new day.
โอ้ย เน็ตค้าง
Here we go! They need a sword, but I'm just a person.
เฮ้ย โดนแบนไว้ยังวะเนี่ย
Has been defeated.
เฮ้ย
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
สิงเลย โอ้ เกือบตายนะครับ
An ally has been defeated. Enemy ultimate.
อือหือ โอ้โอ้ตายครับ
Been defeated.
So familiar.
An ally has been defeated.
เมื่อกี้ผมอืออยู่อ๋อ ครับแจกขึ้นจอครับ
Enemy ultimate.
คิดว่าเกมนี้น่าจะจบเร็วนะ จบเร็ว
My life, reborn for the battle!
นะ ก็ถามผู้ชมเก่าได้เลยนะครับนะเขาแจกในคอมเมนต์นะครับ นะ โอ้โดนนำ3-8แล้วนะครับ
Even if I forget my name,
ไม่มีใครมาเคลียร์เลนนี้เลยเนี่ย
I'll remember her smile.
โดนอีกแล้ว
The past is a dream.
Your tower has been destroyed.
Tomorrow is a new day.
ไปแล้วครับเลนกลาง
An enemy has been defeated.
Even if I forget my name, I'll remember her smile. Stick around! The past is a dream. Tomorrow is a new day.
An ally has been defeated.
สิง นี่แตกหนึ่งครับ
Enemy onslaught.
หนีก่อนครับ เฮ้ยแค้นเหรอแค้นเหรอ
Shut down.
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
An ally has been defeated.
โอ้
Your tower has been destroyed.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
An ally has been defeated.
วันนี้ เวลามีน้อยนะครับ ขอ1 ใบครับ1ใบ
An enemy has been defeated.
Even if I forget my name,
An ally has been defeated.
I'll remember her smile.
Beware of the brush. Your team has destroyed a tower.
โอ้สงสัยคงจะจบเร็วนะครับทีมผมนะครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเห็นด้วย อ้ายอ้ายโดน
You have been defeated. An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
คิติคอนยังไม่ได้เลยอะ
My life, reborn for the battle!
แลกมากครับตอนนี้
One of these days, I'll find my old self.
An ally has been defeated. Enemy double kill. Shut down.
เอาทีมผม หาย
Your tower has been destroyed. An ally has been defeated.
โอ้หายมากันหมดครับ
Your tower has been destroyed.
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
Kratos has been defeated.
They need a sword. I'm just a person. I've known death, so I know how precious life is.
วันนี้ คงจะใบเดียวนะ ครับเพราะว่าเครื่องแลกมากนะ
Ally has been defeated.
เล่นต่อคงไม่ไหวแล้วเอา นี่สิงเลย
An enemy has been defeated.
จะกลัวทำไมครับ มีผมคนเดียว
An ally has been defeated.
An enemy has been defeated.
โอ้
Enemy double kill. You have been defeated. Enemy triple kill.
บางคนเขาใช้วิธีการแบบจอคอมพิวเตอร์นะ สามารถเปิดเบราว์เซอร์ สามารถเปิดเบราว์เซอร์ได้หลายหน้าไง นะครับ แจกเลยแจกเลยเดี๋ยวแป๊บเดียวครับแป๊บเดียว
My life, reborn for the battle.
ไหนๆก็ใกล้จะตายละ Free Fire เติม 20,000 โอ้โห
An ally has been defeated.
I need a sword.
ตอนนี้ครับทีมไก่มากนะครับ
Person.
ดูป้อม
An ally has been defeated.
Stick around!
ป้อมโอ้ย อุ้ย
An ally has been defeated.
อุ้ย อุ้ยวิ่งไม่ได้
Feels so familiar.
Shut down! You have been defeated.
ยอมแพ้เถอะยังไงก็ไม่ชนะโอ้โห
An enemy has been defeated.
My life, reborn for the battle. Pierce! Even if I forget my name, I'll remember her smile.
Enemy ultimate.
Yeah!
พูดเป็นเลขถ้าพูดเป็นเลขเนี่ย มันจะได้พูดหลายรอบนะครับ บางคนก็ฟังไม่ทันนะ
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
และอีกอย่างหนึ่งผมก็เป็นคนเหนือนะครับ พูดไม่ค่อยชัดเหมือนคนภาคกลางจริงๆนะครับ
Your team has destroyed a tower.
จะมีภาษาเหนือผสมอยู่นะครับโอ้ย แตก แตกนี่
Enemy onslaught. You have defeated an enemy. Enemy double kill. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Enemy ultimate.
เอาเป็นอะไร เอาเป็นพูดเหรอ ฮะ จะเอาเป็นอะไร ใครเอาเป็นพูด พูดกด1ครับ คอมเมนต์กด2ครับ
My life, reborn for the battle! Stick around!
มาแล้วครับ1คนครับ พูดครับ ตอนนี้คนดู7คนเนี่ย คนดู7คนเนี่ย ผมเข้า2จอนะ
Done for!
เพราะฉะนั้นเนี่ย เหลือคนดูอยู่5คนนะครับ จะมีใครคนหนึ่งนะที่ได้นะครับ รอบนี้นะครับ
Here we go!
1 1 1 1มากนะครับ
Shut down. Shut down.
พูดมันจะดีไหม พูดมันจะดีไหม 1มาอีกแล้ว
Been destroyed. An enemy has
เดี๋ยวมาลองกัน เดี๋ยวมาลองกัน
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated.
โอ้โห ดู stream ให้จบก่อนสิ โอ้ย คนแจกน้อยใจ
Tomorrow is a new day.
ที่จริงวันนี้เติม True Wallet ไป200นะครับ แล้วก็ ไปแลกสลีปมา50นะ เครื่องอืดมาก
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
พูดเลย เดี๋ยวแป๊บนะครับ เดี๋ยวแป๊บนะ เพราะว่า
An ally has been defeated.
เดี๋ยวขอ ตายก่อน นะครับ นี่ สิง
You have been defeated.
ตายจริงๆด้วย เลขนะครับเลขฟังนะครับ
Enemy double kill!
9 6 6 8 6 5 1 2 8 8 1 3 6 1ฟังอีกรอบนะครับ ใครได้บอกด้วยนะ 9 6 6 8 6 5 1 2 8 8 1 3 6 1ว่าแล้วพูดไม่สะดวกแน่นอน เอาพิมพ์ดีกว่าไหม
Reborn for the battle.
An enemy has been defeated.
ใครได้ครับใครได้ครับ เฮ้ยได้เหรอ ใครได้ตอบหน่อย
Your team has destroyed a tower.
ได้เรียบร้อยโอเคครับโอ้โห
Past is a dream. Tomorrow is a new day.
โอเคขอบคุณที่ชม stream นะครับวันนี้นะครับนะ ขอบคุณที่ชมครับจะออกก็ได้นะครับนะวันนี้แจก1บัตรนะครับเครื่องเล็กมากนะครับ เดี๋ยววันหลังแจก2ใบ3ใบนะครับ นะเดี๋ยวต้องไปตั้งค่าแรมก่อนนะครับ
Your tower has been destroyed.
โอเคครับครั้งแรกนะครับแล้วคงจะมีครั้งที่2นะครับนะ โอเคครับ
Even if I forget my name, I'll remember her smile.
An ally has been defeated. An enemy has been defeated.
โอ้โหตอนนี้กระตุกมากเลยนะครับ
An ally has been defeated.
Stick around! They need a sword, but I'm just a person.
An ally has been defeated. An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower. Our tower is under attack. Your tower has been destroyed.
นี่นี่นี่
Feels so familiar.
You have been defeated. Aced!
แตกครับแตก 34 วิโอ้โห ขอบคุณที่ชม stream นะครับ stream ไก่นะครับ <laughs> ทีมผมจะแพ้แล้ว มาไม่ทันบัตรอ๋อ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นเข้าตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยคามุยอ่ะ โอ้โห ไม่เป็นไรนะครับรอบหน้ามีนะครับ
My life, reborn for the battle.
เดี๋ยวผมก็จะหยุด stream แล้วครับนะ
An ally has been defeated.
เพราะเครื่องแรกนะครับตอนนี้
An ally has been defeated.
Stick around!
เน็ตมันไม่เสถียร
Remember her smile.
อยากหนึ่งหนึ่งอ่ะอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะเอ้ยอยากหนึ่งหนึ่งอ่ะอุ้ย
An enemy has been defeated.
อุ้ย
Enemy ultimate.
เข้าไปในดงตีนโอ้โหนอนเลย
Retreat! Shut down.
ยอม เอาไม่ยอมไม่ยอม มีความตั้งใจครับ45 ต่อ 25นะครับเนี่ย
My life, reborn for the battle.
Ultimate.
มียอมมาแล้ว2แล้วครับ อีก3นี่อาจจะเป็นตั้งค่าอัตโนมัตินะครับ
They need a sword, but I'm just a person. Swords! They're trembling with excitement.
จัดเลยครับจัดเลย
An enemy has been defeated.
เอา
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
แจกอีกวันไหนก็ไม่ทราบนะครับเอาเวลาว่างก่อนนะครับ นะ วันนี้เพิ่งมาว่างนะครับ
They need a sword, but I'm just a person.
เฮ้ยอาลิ
The great dragon has been summoned. Your team
แทงก็ไม่มีครับแทงอ่ะเอ้ย อัดป้อมก่อนแล้วกัน
An enemy has been defeated.
เออ
Your team has destroyed a tower.
อัดป้อมก่อนแล้วกันครับอัดป้อมก่อนครับ
One of these days,
อัดป้อมก่อนขอป้อมก่อน
my own.
ขอป้อมก่อนครับเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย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  แตก โอ้ชนะจนได้ เป็นไปได้ไงครับโอ้ย โอ้45-25ครับ <laughs> โอ้โหนึกว่าแพ้แล้วเนี่ย
Ready for some real.
ก็ขอบคุณที่รับชมใน stream ครั้งนี้นะครับนะก็ชนะไปนะครับนะเกือบจะแพ้นะครับโอ้ย นะครับแล้ววันหน้าจะมาแจกใหม่นะครับนะขอบคุณนะครับวันนี้พบกันแค่นี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ